นะครับจากที่มีคนถามมาว่าเวลาทานศุขไสยาศน์แล้วเนี่ยบางทีเหมือนว่ายังนอนหลับไม่ดีอย่างเงี้ยจะทำยังไงดีนะครับมันก็มีทริคง่ายๆอันหนึ่งก็คือเราเอาศุขไสยาศน์นะครับมาละลาย ชงกับน้ำร้อนนะครับกินประมาณแบบอารมณ์แบบยาหอมอย่างเงี้ยครับก็คือ ตัวยาศุขไสยาศน์จะอยู่ในแคปซูลนะครับแบบนี้นะครับให้เราแกะแคปซูลนะครับสมมติบางคนกิน1แคป หรือ2แคปนะครับตามโดสของตัวเองก็แกะออกมานะครับใส่ถ้วย นะครับแล้วเติมน้ำร้อนลงไปนะครับเติมน้ำร้อนลงไปน้ำร้อนก็พอประมาณนะครับสัก250 ซีซีนะครับแล้วก็คน นะครับ บางคนนะครับอาจจะแบบว่ามีอาการ คอแห้งตาแดงอย่างนี้นะครับก็คือเขาแนะนำให้ใช้น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้ง ผสมลงไปนะครับเป็นกระสายยานะครับก็คือใส่น้ำผึ้งไปพอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะมาก นะครับ ครับใส่น้ำผึ้งไปพอประมาณ นะครับ แล้วก็ ชง นะครับ พอน้ำผึ้งละลายหมดก็สามารถนำมาดื่มได้นะครับวิธีนี้นะครับก็จะช่วยให้ตัวยาศุขไสยาศน์เนี่ยนะครับออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยป้องกันอาการที่ การไม่พึงประสงค์นะครับเช่นในพวก คอแห้งตาแดงอะไรพวกนี้ได้นะครับ